สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ได้กล่าวว่าชำระไขกระดูกก็ได้เริ่มจะเปิดขึ้นแล้วนะพิธีเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แก่นเลือดมังกร ในวันถัดมาเมื่อโจหยวนพาเยาเยาไปยังจุดรวมพลเขาก็ได้พบว่าโจไถ่จางหยานและศิษย์สายม่วงอีกไม่กี่คนกำลังรออยู่ที่นั่นแล้ว ยกเว้นโจไถ่แล้วศิษย์สายม่วงคนอื่นๆก็มีสีหน้าเฉยเมยซึ่งแสดงให้เห็นถึงความที่เหนือกว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นเป็นศิษย์สายม่วงมีสถานะเหนือกว่าศิษย์สายทองอย่างโจหยวน แม้ว่าพวกเขาจะแสดงท่าทีเฉยเมยต่อโจหยวนแต่แววตาของพวกเขาก็ได้เริ่มอบอุ่นขึ้นเล็กน้อยเมื่อได้เห็นเยาเยาพวกเขาจัดเสื้อผ้าและท่าทางอย่างเงียบๆขณะที่รอยยิ้มหล่อเหลาและเป็นมิตรปรากฏให้แก่นาง นับตั้งแต่ที่เยาเยาได้แสดงตัวในวันแรกชื่อของนางก็ได้แพร่กระจายไปทั่วยอดเขานางได้รับการสวมมงกุฎเป็นสาวงามแห่งยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ในทันทีไม่ว่ารูปร่างหน้าตาหรือบุคลิกภายนอกเยาเยาก็จัดอยู่ในประเภทที่ไม่มีใครสามารถทัดเทียมได้แม้แต่คนสวยอย่างรู่หยานก็ยังดูน่าเบื่อมากเมื่อเทียบเคียงกับเยาเยาดังนั้นการมาถึงของเยาเยาจึงได้กระตุ้นความคิดบางอย่างในตัวชายจำนวนมากของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์แต่ในหัวใจของเขาก็ได้แตกสลายลงเมื่อได้พบว่าเยาเยาอยู่ถ้ำเดียวกับโจหยวนแทบไม่ได้ก้าวออกมาเลยไม่มีใครแม้แต่จะได้เห็นนางทำให้ศิษย์ชายนั้นโศกเศร้าและคร่ำครวญดังนั้นเมื่อเหล่าศิษย์สายม่วงเห็นว่าในที่สุดเยาเยาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพวกเขาทั้งหมดก็กลายเป็นคนอบอุ่นและเป็นมิตรในทันทีหากไม่ใช่เพราะมีโอกาสที่เยาเยาจะปรากฏตัวพร้อมกับโจหยวนพวกเขาคงไม่มีใครเสียเวลาอยู่ที่นี่นานขนาดนี้ ในวันนี้นั้นเยาเยาสวมเสื้อผ้าสีดำสนิทผมดำสลวยของนางรวบไว้อย่างเรียบง่ายเผยเห็นเอวที่เรียวบางราวกับต้นหลิวพริ้วไหวอย่างแผ่วเบาเมื่อสายลมพัดผ่านรูปลักษณ์ที่งดงามและสง่างามของนางทำให้ใครๆก็อดไม่ได้ที่จะมองอีกครั้งในแง่ของรูปลักษณ์และการปรากฏตัวเยาเยาอยู่ในระดับที่สามารถนำมาซึ่งหายนะได้เลยโจหยวนเคยเห็นสาวงามมาหลายคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ในแง่ของรูปลักษณ์นั้นเป็นเรื่องยากมากที่จะพบคนที่สามารถทัดเทียมกับเยาเยา ราวกับว่าความงามของนางนั้นถูกหล่อหลอมโดยธรรมชาติไม่มีตำหนิแม้แต่น้อยจริงๆแล้วใครก็หลงเสน่ห์ใบหน้าอันสมบูรณ์แบบของนางได้อย่างง่ายดายเคยมีช่วงหนึ่งที่โจหยวนจินตนาการว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเยาเยาที่มีรัศมีเสน่ห์ดึงดูดเช่นเดียวกับจัวชิวชิงอยู่เป็นไปได้ไหมว่าคงไม่มีผู้ชายคนไหนในโลกนี้จะต้านทานนางได้เลยเยาเยายืนอย่างสง่างามข้างๆโจหยวนใบหน้าขาวนวลของนางงามราวกับหิมะ แต่ใบหน้าของนางนั้นก็ไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆต่อรอยยิ้มอันอบอุ่นและหล่อเหลาของเหล่าศิษย์สายม่วงแม้แต่ริ้วคลื่นเล็กๆก็มองไม่เห็นในดวงตาที่ใสแจ๋ว นางเฝ้าดูเมฆลอยผ่านบนท้องฟ้าขณะที่นางอุ้มทุนทุนไว้ในอ้อมแขนโดยไม่ได้สนใจการมีอยู่ของคนอื่นๆโจไถ่ยิ้มให้โจหยวนและกล่าวว่า ในเมื่อพวกเจ้าอยู่ที่นี่แล้วเราก็เตรียมตัวไปกันเถอะ โจหยวนพยักหน้าโจไถ่โบกแขนเสื้อขณะที่พลังหยวนพุ่งออกมาเป็นก้อนพลังหยวนที่พาคนทั้งกลุ่มไปบนฟ้าขณะที่พวกเขากำลังบินผ่านยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เมฆพลังหยวนอีกสองก้อนก็ได้โผล่ขึ้นมาจากยอดเขาอีกสองลูกบนเมฆทั้งสองก้อนนั้นมีศิษย์สายม่วงจากกลุ่มอีกสองกลุ่มกลุ่มของหลูทรงนำโดยหลูหยานด้วยร่างกายอันร้อนแรงของนางก็ยังคงดึงดูดความสนใจได้เป็นอย่างดีแม้ว่านางจะไม่สามารถเทียบเคียงกับเยาเยาได้แต่นางก็ยังเป็นสาวสวยที่น่าหลงไหล สายตาของนางจับจ้องไปที่เยาเยาก่อนจะหลบสายตาไปราวกับการถูกโจมตีทั้งจิตใจกลับจ้องไปที่โจหยวนอย่างดุร้ายราวกับว่าจะปลดปล่อยความผิดทั้งหมดไปที่เขา กลุ่มของลู่หงนำโดยหยวนหงพวกเขานั้นมีศิษย์สายม่วงมากที่สุดของทั้งสามกลุ่มนี้ พวกเขาจึงได้ส่งรัศมีอันแข็งแกร่งออกมามองไปทางกลุ่มของอาวุโสเฉินอย่างกล้าหาญโดยไม่ลังเลศิษย์หลายคนจ้องมองไปที่เยาเยาอยู่ตลอดเวลาโจไถ่จ้องมองพวกเขาด้วยความโกรธแต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะปะทะกับพวกเขาที่นี่ด้วยการกระทืบเท้าเพียงครั้งเดียวเมฆพลังหยวนก็เร่งความเร็วขึ้นทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังยอดเขาสูงใหญ่หลายยอดถูกผลักเข้าไปในเมฆบนผืนดินอันกว้างใหญ่เมฆพลังหยวนล่องลอยผ่านท้องฟ้าเป็นระยะเสียงร้องและเสียงเจือแจ้วของนกนานาชนิดดังไปทั่วบริเวณบางคนยังเห็นกลุ่มศิษย์ในชุดดำบินผ่านท้องฟ้าเป็นขบวนอย่างเป็นระเบียบพวกเขาก็คือศิษย์ของภูเขาชั้นใน พื้นที่ทั้งหมดเป็นบรรยากาศที่คึกคักและวุ่นวายขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปนั้นโจไถก็ได้แนะนำโจหยวน น้องชายโจหยวนพิธีชำระไขกระดูกหยวนจะเปิดทุกๆสองเดือนแต่ละครั้งจะกินเวลาเป็นประมาณสิบวันเจ้าควรจะจดจำเวลานี้เอาไว้โจหยวนถามด้วยความอยากรู้ พี่ใหญ่โจไถพิธีชำระไขกระดูกหยวนนี่มันคืออะไรกันแน่นะโจไถไม่ตอบเพียงแต่กล่าวว่า แล้วเจ้าจะรู้เมื่อเราได้ถึงจุดหมายสิ่งเดียวที่โจหยวนทำได้ก็คือพยักหน้าหลังจากผ่านไปสักพักพลังหยวนใต้เท้าของพวกเขาก็ได้เริ่มช้าลงโจหยวนเงยหน้าขึ้นมองไปข้างหน้าราวกับสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างหัวใจของเขากลับสั่นไหวโดยไม่ได้ตั้งใจด้านหน้าพวกเขานั้นมีภูเขาสูงตระหง่านราวกับเสาค้ำยันสวรรค์เชื่อมท้องฟ้ากับผืนดินเข้าด้วยกันระหว่างภูเขามีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านเมื่อมองลงมาจากด้านบนดูเหมือนมังกรตัวยาวที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังบิดตัวและขดตัวอยู่รอบๆรัศมีที่ไม่อาจบรรยายได้พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทำให้ความรู้สึกราวกับเสียงคำรามอันแผ่วเบาของมังกรกำลังสะท้อนไปทั่วแผ่นดิน โจหยวนและคนอื่นๆลงบนภูเขาลูกหนึ่งภูเขายักษ์และแม่น้ำที่คั่นพวกเขากลุ่มของพวกเขาเล็กเท่ามดเลยทีเดียว พลังหยวนฟ้าดินที่นี่ช่างบริสุทธิ์เหลือเกินจู่ๆโจหยวนก็ค้นพบว่าพลังหยวนฟ้าดินที่อยู่โดยรอบตัวเขานั้นบริสุทธิ์มากมากกว่าที่อยู่ในถ้ำหยวนสีทอง พื้นที่ดังกล่าวถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ ซึ่งหมอกเหล่านี้ปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อพลังหยวนฟ้าดินในพื้นที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งเท่านั้น หรือว่าเป็นเพราะแม่น้ำ ดวงตาโจหยวนหลีลง เขาจ้องมองไปยังแม่น้ำที่กว้างใหญ่และคดเขียวระหว่างยอดเขา เขาเห็นหมอกลอยขึ้นมาจากแม่น้ำอย่างต่อเนื่อง กลมกลืนกับอากาศ เขายังรู้สึกกดดันอย่างแปลกประหลาดเมื่อเขาจ้องมอง ทำให้ความกลัวผุดขึ้นมาในใจอย่างไม่ได้ตั้งใจ ดูเหมือนว่าแม่น้ำเหล่านี้ไม่ธรรมดาเลย นี่คือสถานที่ชำระไขกระดูกหยวนละ โจไถยิ้มให้โจหยวนขณะที่ชี้ไปที่แม่น้ำอันกว้างใหญ่ ในขณะนี้สายน้ำหยวนที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดกำลังไหลลงมาจากท้องฟ้าลงสู่ภูเขา น้องชายโจหยวน แม่น้ำเหล่านี้ไม่ใช่แม่น้ำธรรมดา พวกมันมีต้นกำเนิดมาจากเส้นเลือดของมังกรของนิกายชางซวนของเรา เส้นเลือดมังกรเหรอ โจหยวนตกตะลึง มีคำกล่าวจากอาณาจักรต่างๆว่าผู้ใดที่ได้เส้นเลือดมังกรมา ย่อมได้ทุกสรรพสิ่งใต้สวรรค์ แท้จริงแล้วเส้นเลือดมังกรนั้นทำมาจากพลังหยวนที่เข้มข้นมาก และนิกายชางซวนของเราก็มีเส้นเลือดมังกรอยู่หนึ่งเส้น ซึ่งเราเรียกว่าต้นกำเนิดเส้นเลือดมังกร หมายความว่ามันคือต้นกำเนิดของเส้นเลือดมังกรในนิกาย เหตุผลหลักที่ว่าทำไมพลังหยวนฟ้าดินของนิกายเราจึงอุดมสมบูรณ์ และสามารถสร้างถ้ำหยวนได้อย่างมากมาย เนื่องจากมีต้นกำเนิดมาจากเส้นเลือดมังกรนี่ละ ต้นกำเนิดเส้นเลือดมังกรนี้ก็คือรากฐานของนิกายชางซวนเรา หัวใจโจหยวนสั่นสะท้านอย่างรุนแรง เขาตกตะลึงขณะมองดูสายน้ำที่อยู่เบื้องหน้า ไม่น่าแปลกใจเลยทำไมเขาถึงรู้สึกกดดันอย่างไม่อาจบรรยายได้ ปรากฏว่าสายน้ำเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากเส้นเลือดมังกรของนิกายชางซวน เหลือเชื่อไปเลย ดวงตาเขาเริ่มร้อนเผาด้วยความตื่นเต้นขณะที่พึมพำ ข้าเริ่มอยากรู้แล้วสิ ว่ามันจะเป็นยังไง โจหยวนและคนอื่นๆยืนอยู่บนยอดเขา สายตาของพวกเขาจดจ้องไปที่ด้านหน้า ซึ่งแม่น้ำเหมือนมังกรไหลคดเคี้ยวผ่านภูเขาขนาดใหญ่ยักษ์ลูกแล้วลูกเล่า ก่อนจะไหลลงสู่ทะเลสาบขนาดยักษ์ในที่สุด ดูเหมือนทะเลสาบแห่งนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งยังมีภูเขาสูงตระหง่านอยู่หลายแห่ง ภูเขาเหล่านี้แบ่งทะเลสาบออกเป็นส่วนๆ ทำให้ดูเหมือนเขาวงกตที่ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก โจไทชี้ไปที่ทะเลสาบที่ปกคลุมไปด้วยหมอกและพูดว่า นั่นคืออ่างเก็บน้ำพลังหยวน ที่สถานที่จัดใช้ทำระพิธีไขกระดูกหยวน แม้ว่าจะเรียกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำแต่มันก็กว้างใหญ่ไพศาลมาก ดังนั้นเรียกว่าทะเลสาบมาจะดีกว่า ดวงตาโจหยวนจับจ้องไปที่ทะเลสาบนั้น ขณะที่สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจัง เขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันบางอย่างภายในทะเลสาบทำให้หัวใจของคนหนึ่งนั้นเกิดความกลัวไม่กล้าจะลงไปในน้ำนั้น เขารู้ดีว่านี่อาจจะเป็นเพราะเส้นเลือดของมังกร อาจจะกล่าวได้ว่านี่คือการรวมตัวของพลังปานต้นกำเนิดที่ถือกำเนิดมาจากดินแดนแห่งนี้ มีความกดดันบางอย่างอยู่ เขาเงยหน้าขึ้นมองเห็นโครงร่างเรือนรางของขอบเขตอาคาราหยวนอันมหึมา ซึ่งทอดยาวลงมาจากท้องฟ้าเหมือนโดม ห่อหุ้มทะเลสาบหยวนทั้งหมดเอาไว้ นี่เป็นสถานที่สำคัญของนิกายชางซวนและได้รับการปกป้องอย่างเข้มงวดเมฆพลังหยวนจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังลงมาในบริเวณใกล้ๆทะเลสาบหยวนซึ่งชัดเจนว่าเป็นของเหล่าศิษย์จากยอดเขาอื่นๆแต่สิ่งที่ทำให้โจหยวนประหลาดใจก็คือส่วนใหญ่ไม่ใช่ศิษย์สายม่วงโจไถ่อธิบายว่า พลังหยวนในบริเวณทะเลสาบหยวนนั้นเข้มข้นมากแม้ว่าศิษย์อื่นๆนั้นจะไม่มีคุณสมบัติเข้าไปได้แต่พวกเขาก็จะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลจากการฝึกฝนที่ขอบทะเลสาบนี้โจหยวนยิ้มและถาม พี่ชายโจไทถึงเวลาต้องเล่าเรื่องการชำระไขกระดูกหยวนให้ข้าฟังแล้วใช่ไหมโจไถ่พยักหน้าและชี้ไปที่ทะเลสาบ สิ่งสำคัญที่สุดที่เจ้าควรรู้เกี่ยวกับวิธีชำระไขกระดูกหยวนก็คือแก่นแท้ของมังกรต้นกำเนิดมันคือสิ่งที่เกิดจากการควบแน่นของพลังของเส้นเลือดมังกรต้นกำเนิดนั้น แก่นแท้ของมังกรต้นกำเนิดเหรอแล้วข้าจะหามันได้ยังไงโจหยวนตกตะลึง ฮะแก่นแท้มังกรต้นกำเนิดนั้นพบได้ในทะเลสาบนี่แหละแต่ตามกฎแล้วศิษย์ที่เข้าร่วมการชำระจะต้องอาศัยความสามารถของตนเองเพื่อค้นหามัน ทะเลสาบหยวนมีต้นกำเนิดมาจากเส้นเลือดมังกรต้นกำเนิดและเต็มเต็มไปด้วยแรงกดดันแปลกประหลาดคนเราจำเป็นจะต้องหมุนเวียนพลังหยวนของตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อต้านทานแรงกดดันนั้นซึ่งทำให้การค้นหานี้ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนอกจากนี้ทะเลสาบหยวนอาจจะดูสงบนิ่งเมื่อมองจากภายนอกแต่กลับเต็มไปด้วยอันตรายเนื่องจากพลังชีวิตที่ล้นออกมาจากเส้นเลือดมังกรต้นกำเนิดนั้นมันมีพลังรั่วไหลออกมาและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตในน้ำหลากหลายชนิดทำให้เจ้านั้นเมื่อเจอพวกมันเจ้าได้ปวดหัวแน่ อย่างไรก็ตามเนื่องจากสิ่งมีชีวิตในน้ำเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาจากพลังหยวนของมังกรหากเจ้าสามารถจัดการพวกมันได้เจ้าก็จะสามารถได้รับแก่นของมังกรต้นกำเนิดจากร่างกายของพวกมันสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ขึ้นแก่นแท้ของมังกรก็จะยิ่งบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นโจไทยิ้มกล่าว ทำไมเจ้าถึงคิดว่าทะเลสาบหยวนเปิดขึ้นเป็นเวลาสิบวันทุกๆครั้งเล่าก็เป็นเพราะว่าทุกคนใช้เวลาส่วนใหญ่ในเก้าวันแรกในการค้นหามันในขณะที่การชำระไขกระดูกหยวนจะจัดการในวันที่สิบ วันเนี้ยถือเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ของนิกายชางซวนที่เกิดขึ้นทุกๆสองเดือนศิษย์สายม่วงเกือบทั้งหมดจะมาเพื่อค้นหาแก่นแท้มังกรต้นกำเนิดเป็นสิ่งที่ศิษย์สายม่วงเท่านั้นที่จะได้เพลิดเพลินไปกับมันและไม่มีใครจะปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปได้ง่ายๆเขาเหยียดนิ้วชี้ไปที่ท้องฟ้าเหนือทะเลสาบหยวนสายตาโจหยวนมองตามไปก็เห็นเกราะลอยอยู่กลางอากาศเกราะนั้นดูคล้ายๆกับแท่นบูชามีเสาหินเก่าแก่เรียงรายจำนวนมากประดับอยู่ ตรงนั้นคือแท่นไว้สำหรับชำระและเสาหินบนแท่นบูชาเรียกว่าเสาชำระในวันที่สิบเหล่าศิษย์จะมุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อยืมพลังจากเสาชำระเพื่อกระตุ้นแก่นแท้ของมังกรต้นกำเนิดซึ่งในที่สุดจะทำให้การชำระนั้นเสร็จสมบูรณ์สายตาโจหยวนเต็มไปด้วยความสนใจขณะที่เขามองดูแท่นขนาดยักษ์บนท้องฟ้า นอกจากนี้พิธีชำระไขกระดูกหยวนยังแบ่งระดับออกเป็นต่างๆอีกด้วยเมื่อทำการชำระแล้วเงาของมังกรจะปรากฏขึ้นและขดตัวอยู่รอบร่างกายดังนั้นระดับพิธีชำระจึงขึ้นอยู่กับจำนวนเงาของมังกรที่ปรากฏ อย่างเช่นหากเงาของมังกรปรากฏขึ้นหนึ่งตัวจะถือว่าการชำระมังกรตัวเดียวซึ่งเป็นการชำระที่มีอันดับต่ำที่สุด ขั้นสูงสุดคือการชำระมังกรเก้าตัวซึ่งเงาของมังกรทั้งเก้าก็จะปรากฏตัวขึ้นโดยธรรมชาติแล้วยิ่งอันดับสูงมากขึ้นเท่าใดประโยชน์ก็จะยิ่งได้มากขึ้นเท่านั้นดังนั้นหากต้องการชำระระดับที่สูงกว่าเจ้าจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อค้นหาแก่นแท้ของมังกรต้นกำเนิดเพราะจำนวนที่เจ้ารวบรวมได้จะกำหนดการระดับชำระของเจ้าโจไทยอธิบาย พิธีชำระเก้ามังกรแววตาสนใจอันเข้มข้นฉายแวบผ่านดวงตาของโจหยวน แล้วพี่ใหญ่โจไทยท่านได้ระดับไหนเหรอโจไทยเกาหัวอย่างเก้ๆกังๆ ข้าไม่ได้โดดเด่นนักท่ามกลางศิษย์สายม่วงของนิกายชางซวนและอาจอยู่ในทะเลสาบหยวนได้ไม่นานพิธีชำระในอดีตข้าไปถึงระดับสี่มังกรเท่านั้น ศิษย์สายม่วงที่แข็งแกร่งบางคนสามารถเข้าถึงมังกรตัวที่ห้าได้ข้าได้ยินมาว่าหยวนหงจากกลุ่มของผู้อาวุโสลู่หงสามารถได้มังกรห้าตัวในพิธีชำระทุกๆครั้งหากเราพูดถึงพิธีชำระมังกรหกตัวแล้วก็ข้าเกรงว่ามีเพียงศิษย์ชั้นนำของยอดเขาอีกหกยอดเขาเท่านั้นที่จะบรรลุถึงระดับนั้นสายตาโจหยวนเป็นประกายแล้วระดับของผู้ได้รับเลือกทั้งสิบล่ะโจไทยอดไม่ได้ที่จะหัวเราะมาความทะเยอทะยานของน้องชายโจหยวนช่างไม่น้อยผู้ได้รับเลือกทั้งสิบคนไม่จำเป็นต้องค้นหาแก่นแท้มังกรต้นกำเนิดในทะเลสาบหยวนอย่างยากลำบากเพราะนิกายจะมอบส่วนเล็กๆของทะเลสาบหยวนและแก่นแท้มังกรต้นกำเนิดให้พวกเขาและไว้ใช้ส่วนตัวเมื่อพวกเขากลายเป็นผู้ได้รับเลือกแล้วพวกเขาสามารถเข้าไปได้ทุกเมื่อที่ต้องการแก่นแท้มังกรต้นกำเนิด จะผลิตขึ้นภายในนั้นและมันยิ่งใหญ่กว่าที่อื่นมากโจหยวนตกตะลึงไปชั่วขณะไม่สามารถกลั้นถอนหายใจได้ข้อดีของผู้ได้รับเลือกทั้งสิบนั้นน่าอิจฉาจริงๆแค่คิดว่าพวกเขาจะได้รับการจัดสรรพื้นที่ส่วนตัวในทะเลสาบหยวนเมื่อเทียบกับศิษย์คนอื่นๆแล้วพวกเขาคือผู้ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากนิกาย เนื่องจากพวกเขาเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นจากบรรดาศิษย์จำนวนมากพวกเขาจึงสมควรได้รับการปฏิบัติเช่นนี้โจไทยถอนหายใจขณะพยักหน้า นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการค้นหาแก่นแท้ของมังกรการชำระของพวกเขาไปถึงระดับเจ็ดมังกรได้อย่างง่ายดายเลยแต่หากพวกเขาต้องการที่จะไปถึงระดับที่สูงกว่านั้นพวกเขาจะต้องเสี่ยงเข้าไปในส่วนลึกของทะเลสาบหยวนด้วยตนเองและล่าสัตว์อสูรน้ำที่ยาวเป็นพันฟุตการชำระพวกเขาถึงจะไปถึงระดับแปดมังกรได้เมื่อได้รับแก่นแท้ของมังกรต้นกำเนิดจากร่างสัตว์อสูรน้ำตัวนั้นสัตว์อสูรน้ำส่วนใหญ่ในทะเลสาบหยวนมีความยาวประมาณร้อยฟุตกล่าวกันว่ายิ่งร่างกายของมันมีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่าไรแก่นแท้ของมังกรก็จะยิ่งบริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้นเมื่อถึงระดับเจ็ดมังกรแล้วจะต้องไล่ล่าสัตว์อสูรน้ำที่มีความยาวมากกว่าพันฟุตขึ้นไปโจหยวนจมอยู่ในความคิดชั่วครู่ก่อนที่เขาจะถาม แล้วสัตว์อสูรน้ำพันฟุตมันแข็งแกร่งขนาดไหนเหรอเมื่อจางหยางได้ยินเช่นนี้จากด้านข้างเขาก็หัวเราะเบาๆน้องชายโจหยวนเจ้าไม่จำเป็นต้องคิดในเรื่องนี้หรอกสัตว์อสูรน้ำเป็นสิ่งมีชีวิตที่แม้แต่พวกเราก็ได้แต่หนีเท่านั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าเห็นเพียงคนคนเดียวเท่านั้นที่สามารถล่าสัตว์อสูรน้ำพันฟุตและเพลิดเพลินไปกับการชำระแปดมังกรได้ ใครเหรอโจหยวนถามจางหยานตอบอย่างช้าๆนอกจากอันดับหนึ่งของผู้ถูกเลือกทั้งสิบแล้วจะมีใครอีกล่ะ ซูชิงดวงตาโจหยวนสั่นไหวชื่อนี้เหมือนกับสายฟ้าแม้แต่สำหรับศิษย์ใหม่เช่นเขาซูชิงได้ทิ้งตำนานไว้มากมายในนิกายชางซวนในฐานะผู้ที่สามารถยกระดับการชำระไขกระดูกหยวนได้ถึงระดับแปดมังกรดูเหมือนว่าซูชิงจะมีความสามารถมากทีเดียวแม้ว่าโจหยวนจะยังไม่เคยพบสิ่งมีชีวิตในน้ำเหล่านั้นแต่สัตว์อสูรหยวนน้ำที่มีความยาวถึงพันฟุตซึ่งเป็นผู้ได้รับเลือกอื่นๆไม่สามารถทำอะไรได้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการอย่างแน่นอน น้องชายโจหยวนถึงแม้ตอนนี้เจ้าจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวแต่เจ้าก็ควรคว้าโอกาสไว้ให้ดีหากเจ้าสามารถผ่านพิธีชำระมังกรทั้งห้าได้ก็คงดีแล้วนะโจไทยปลอบใจโจหยวนยิ้มพยักหน้าตอบรับขณะที่เขากำลังจะพูดคุยกันจู่ๆก็มีเสียงรบกวนเกิดขึ้นในบริเวณนั้นศิษย์ชายจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองไปในระยะไกลด้วยความตื่นเต้นโจหยวนและคนอื่นๆสัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเขาเงยหน้าขึ้นด้วยความอยากรู้ในทันทีพวกเขาเห็นก้อนเมฆพลังหยวนกำลังลงมาจากท้องฟ้าลงบนภูเขาที่อยู่ไกลออกไปกระโปรงหลากสีสะบัดพลิ้วไหวบนก้อนเมฆพลังหยวนขณะเดียวกันก็มีเสียงหวานไพเราะแผ่กระจายออกมาจากก้อนเมฆนั้นเห็นได้ชัดว่าก้อนเมฆนี้ได้พาสาวๆหลายคนเข้ามาที่ด้านหน้าสุดมีหญิงสาวในชุดขาวยืนอย่างสง่างามสายลมพัดผ่านทำให้ผมสีดำของนางพลิ้วไสวในอากาศแสงแดดสาดส่องลงมาบนใบหน้าอันงดงามลวดลายดอกบัวทอดยาวลงมาจากชายกระโปรงใบหน้าอ่อนช้อยงดงามจนถึงขั้นล่มสลายได้หน้าผากอันบริสุทธิ์ผ่องใสมีรูปดอกบัวซึ่งแสดงถึงความบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์แต่ความเยือกเย็นที่ทำให้คนอื่นๆต้องอยู่ห่างเป็นพันลี้นั้นได้แผ่กระจายออกมาจากหญิงสาวที่สวมกระโปรงสีขาวเหมือนดังเทพธิดาแห่งน้ำแข็งที่ไม่อาจเข้าถึงถึงกระนั้นรัศมีของนางก็ยังเปล่งประกายระยิบระยับแม้ว่าจะมีสาวสวยอยู่รอบตัวนางมากมายความตื่นตะลึงฉายชัดในดวงตาโจหยวนเมื่อเขาเห็นนางเพราะพิจารณาจากลักษณะและการปรากฏตัวหญิงสาวที่สวมกระโปรงสีขาวก็ไม่ได้พ่ายแพ้ต่อเยาเยามากนัก นอกจากนี้ทั้งสองคนก็ยังค่อนข้างคล้ายคลึงกันทั้งเย็นชาและห่างเหินทำให้ทุกคนต้องอยู่ห่างเป็นพันลี้โจหยวนนั้นสามารถเดาตัวตนของนางได้มีเพียงคนเดียวในนิกายชางซวนที่มีรูปลักษณ์ที่สามารถทำให้ศิษย์ชายจำนวนมากคลั่งไคล้ จะเป็นใครไปได้อีกนอกจากลีชิงซานผู้ครองอันดับสามจากผู้ถูกเลือกทั้งสิบคนเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหลีชิงซานคือใครกันหนาเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ